เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ข้าพเจ้า นางปิยดา คงทองสังข์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองแหน ได้ส่งผลงานนวัตกรรมเข้าร่วมคัดสรรในหัวข้อ การส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ นวัตกรรมที่ส่งเข้าคัดสรรชื่อว่า แบบฝึกคำพื้นฐานภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ดังเนื้อหาในรายละเอียดต่อไปนี้ค่ะ นวัตกรรมแบบฝึกคำพื้นฐานภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นี้ ข้าพเจ้าทำควบคู่ไปกับการวิจัยในชั้นเรียน เรื่องการส่งเสริมการอ่านคำพื้นฐาน เพื่อรองรับการประเมิน กิจกรรมอ่านออกยกชั้น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ นวัตกรรมนี้สร้างขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาการอ่านของนักเรียน ในเรื่องการไม่รู้รูปของคำต่างๆ ไม่รู้พยัญชนะต้น ไม่รู้สระ ไม่รู้ตัวสะกด และไม่รู้วรรณยุกต์ ดังนั้น ข้าพเจ้าได้กำหนดกรอบแนวคิดในการพัฒนานวัตกรรมดังนี้ 1. แบ่งสีชัดเจน ข้าพเจ้าแบ่งสีพยัญชนะต้นเป็นสีดำ สระเป็นสีแดง ตัวสะกดเป็นสีฟ้า และวรรณยุกต์เป็นสีเขียว 2. ภาพสื่อความหมาย ในคำพื้นฐานจะมีภาพประกอบทุกคำ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจความหมายของคำนั้นๆ ได้ชัดเจน 3. ฝึกอ่านแบบสะกดคำ การอ่านแบบสะกดคำเป็นพื้นฐานแรกของการเริ่มอ่านออกเสียง 4. จดจำถาวร ทั้ง 3 ข้อที่กล่าวมาจะช่วยให้นักเรียนจดจำได้อย่างถาวร เมื่อนักเรียนไปเจอคำใหม่ที่ยังไม่เคยอ่าน นักเรียนก็จะใช้ทักษะดังกล่าวนี้ในการสะกดและอ่านคำนั้นได้ เมื่อสร้างนวัตกรรมตามกรอบที่กำหนดแล้ว ก็จะนำมาฝึกปฏิบัติกับผู้เรียน โดยต้องอาศัยปัจจัยสู่ความสำเร็จคือ STSPE S คือ Student นักเรียน นักเรียนต้องมีความพร้อมความตื่นตัวที่จะเรียน T ก็คือ Teacher คุณครู คุณครูก็ต้องเตรียมความพร้อมที่จะถ่ายทอดให้เด็กๆ S คือ Spell Reading คือการสอนอ่านแบบสะกดคำ P คือ Practice Often ก็คือการฝึกฝนบ่อยๆ วันละ 15-20 นาที ทำทุกวันเพื่อให้นักเรียนเกิดความชำนาญ E คือ Evaluation คือการประเมินผล ในการสอนอ่านต้องมีการประเมินผลควบคู่กันไป เพื่อสังเกตพัฒนาการของนักเรียน และปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่บกพร่อง รางวัลแห่งความสำเร็จของนวัตกรรม ได้รับเกียรติบัตรในกิจกรรมอ่านออกยกชั้น ในปีการศึกษา 2562 และปีการศึกษา 2563 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 นับว่าเป็นรางวัลการันตีความสำเร็จของนวัตกรรมได้เป็นอย่างดี กล้วยไม้ออกดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปฉันนั้น แต่ออกดอกคราใดงามเด่น การศึกษาปลูกปั้นเสร็จแล้วแสนงาม หม่อมหลวงปิ่นมารากุล ผู้ประพันธ์ การสอนให้เด็กอ่านออกเขียนได้นั้น เป็นสิ่งที่ต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมาก ข้าพเจ้าขอเป็นกำลังใจให้คุณครูป.1 ทุกคนนะคะ และขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ สวัสดีค่ะ